ช่องสุบ้านนาสวัสดีครับผม หลังจากห่างหายกันไป10กว่ามื้อนะครับ พอดีผมเร่งเล้าเบ็ดให้ลูกค้าให้ FC อยู่ครับผมก็เลยบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็หายหน้าหายหน้าหายหน้าหายตาเป็นเดือนครับพี่น้องประมาณ15 16มื้อละแต่ว่าเมื่อก่อนก็ออกมาใส่อยู่ใส่ในริมห้วยฟังทางพูน ที่ห้วยหมองเก่าเฮาเคยไปใส่ครับผม ใส่เหยื่อแมงลิ้นหมาบ่ได้จักตัวก็เลยไปลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ผมเอาเบ็ดมา60หลังครับผมแล้วก็เหยื่อเป็นเหยื่อจิ้งหรีดคือเก่าครับพี่น้อง น่าจะเห็นเนาะ มาหาอยู่หากินครับผมปลาหมดแล้วก็เลยคิดว่าจะมาใส่ในคลองครับคลองที่เป็นข้างคลองเป็นเฮ็ดหน้าปางนี่ครับ ครับที่มาใส่หน้าปางน้ำแน่แต่เบ็ดเรือ แต่โดยหลักๆก็จะใส่ในคลองนี่นะครับคลองที่ท่าให้เบิ้งเมื่อกี้นี่ละ คลองน้อยๆพี่น้องไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าแต่เมื่อนั้นผมมาใส่เป็นเหยื่ออัน แม่งลิ้นหมามันก็สวบอยู่ในตะวันบ่ติดเพราะว่าเบ็ดผมมันดวงไง ก็เลยเฮ็ดเบ็ดคันใหม่มากครับผม เอาเบ็ดมา60หลัง ไม่รู้ว่าจะได้ยักตัวว่าพี่น้องปลามันค้ำหรอ สักโมงอันนี้น่าจะหาโมงแล้วครับผมไปผมพาไปเสียบเบ็ดครับผม ไปเอา คลองก็เป็นคลองดินน้อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ปลามันแล่นไปแล่นมาอยู่เด้อปลาคอหน่อยเนาะ คิดว่าน่าจะมีแต้มอยู่ครับผม เดี๋ยวลองเบิ่ง ข้าเราตะเบ็ดครับพี่น้อง ไม่ได้ออกมาเลย ผู้ใดสร้างเบ็ดก็สร้างได้นะครับผู้ใดสิสร้างเบ็ด รับทำคันเบ็ด เฉพาะคันเปล่าก็ได้แล้วก็พร้อมใส่ก็ได้ครับผม อ้าวมันมาน โอ้ข้องหน่อยๆไปจะมีปลาวะเนาะเนาะ ยามเบ็ดรอบแรกครับผม โอ้ เล่นเอาสักคำเลย <laughs> ว่าคลองหน่อยๆ แต่มันสั้นนี่พี่น้อง หญ้ารกอีกต่างหาก เจ้ารกมาก มีปลาให้เฮาบ่ล่ะ ปลาค่อน้อยมันก็แล่นวุดวัดวุดวัดอยู่ โอ้ย มีจักแต้มบ่น้อ เนี่ยครับ ตัวปลาเห็นมัน ช่อนแว่นดินี่ หลังแรกก็สิดเบ็ดผมขึ้นไปอยู่ตรงปลายหญ้ามัน ครับ ตัวปลาเห็นบ่ ถ้ามีซุ่มนี่บ่เหลือเลยนี่ ตัวปลาพุ่นสองตัวเลย บ่เดี๋ยวซุ่มมานำ เสียดาย เสียดาย กำลังถอย นอนเฝ้าเบ็ดอยู่ นี่ตัวหนึ่ง อ๋อ คือหลายแท้ มันบ่มีตัวใหญ่ แล่นแล้ว พุ่นอีกตัวหนึ่ง อุ้ย บ่ได้แล้ว เดี๋ยวมื้อหลังเอาซุ่มมาครับ เห็นว่าพี่น้อง นั่นๆๆ ขึ้นหัวอยู่ แต่มันก็บ่มีตัวใหญ่ดอก ตัวพอใส่แว่นใส่หยังนี่ล่ะ นอนเฝ้าเบ็ดอยู่พุ่นตัวหนึ่ง มีหลายหลายครับ จันสิกินเบ็ดเฮาบ่เท่านั้นแหละ เห็นว่านี่มะ เห็นว่าพี่น้อง ใส่แว่นอยู่นี่ ไป หลังที่สามเหยื่อเหลือครับผม เหยื่อหล่อนเกือบทุกหลัง เอาจังไดดีพี่น้องเฮา <laughs> สิยามจักเที่ยว ปลามันมีอยู่เด้ครับ แต่มันมีแต่ปลารุ่นแว่นติด คือเปลี่ยนหมากเบ็ดอยู่ คือบ่ติดเบ็ดวะนะ นี่เห็นวะนี่ อ้าปากจงโป่งเลยตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ ผมวางคู่กัน เนี่ยปลามีแต่รุ่นนี้ครับ ก็บ่น้อย ตัวพ่องามๆนี่ครับ เนี่ย พอเบ็ดจุลูจุลีอยู่ครับนี่ สองตัวปนนี่แหละครับ รุ่น12 13ตัวโลครับผม แต่มันกินเบ็ด แล้วมันไม่ยอมติด หรือว่ามีคนมาใส่ตลอด อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดกันครับเนี่ยมันแต่รุ่นนี้เลยพี่น้องปลา ต่อเบ็ด แต้มที่สองกับติดเรื่องหลังครับผม เดี๋ยววางคู่กัน เช่นเว้น นี่ครับ นี่จะใส่อยู่ประมาณนี้พี่น้อง12 13โตโลประมาณนี้ ต้องได้เอาครับผม เห็ดแดดเดียวนี่สุดยอดเลยนี่ ตากสัก3-4 ชั่วโมงทอดนี่ครับโอ้กรอบนอกนุ่มใน ปลามีอยู่เด้ครับพี่น้องบ่แม่นบ่มีเด้ปลา นี่กับปลากินงูเฮ้ยงูกินปลา พอเบ็ดจะลอยจะเหลืออยู่แต่ว่ามันเป็นอย่างคือว่าติดเบ็ด เบ็ดผมก็เปลี่ยนมาใหม่ๆอยู่เด้ นี่ หรือว่าปลาอื่นมันมากินก้อนให้จังได ข้านี่หลังผมเลยครับ อยู่ปะอุ้ยอยู่พี่น้องอยู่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  เดี๋ยววางคู่กัน เนี่ยปลามีแต่รุ่นนี้เลยครับ มันบ่น้อยเด้รุ่นเนี่ยน้ำคลองน้อยๆจังเสียพุ่นล่ะ ตัวปลา พ่องามๆนี่ไหม นี่ครับ เดี๋ยวปลดครับผม ข้ามทางมากครับที่นี่ มาเบิ่งฟังทางห้วย ใส่ไว้อยู่10หลัง ปลาหญ้าหกๆยังสี่บ่มีหนูแลนนี่พี่น้องเสียบ่ ทางหนูก็บ่มี เพิ่นมาหางบ่วงหางหยังคนที่บ้านมาหางบ่วง เขาเจ้าก็ได้ทีละตัวทีละสองตัวก็บ่ได้ ทางบ่วงมาทีละ200หลัก300หลัก ผมก็มาเป็นเขยใหม่เนาะ บ่รู้จักว่าทางใดเขาเจ้าไปใส่เบ็ดใส่หาปูหาปลา ใส่แตะน้ำห้วยข้างบ้านนี่นะครับ เหยื่อหมด ก็ได้ใส่แต่น้ำห้วยข้างบ้านนี่แล้วพี่น้อง ทางนั้นก็เหยื่อหมดอะ หลังสุดท้ายครับผม เหยื่อบ่หมดซ้ำตัวนี้ ปะ เข้าบ้านเฮาก่อนครับทีนี้ พุ่นละ หากินข้าวกินน้ำก่อน ถ้าบ่เมื่อยก็จะออกมาเด้อครับ ถ้าเมื่อยก็บ่ได้ออกมา มาลุ้นกันยามมื้อเช้าพุ่นละ แต่ว่าเหยื่อนี่หล่อนเกือบทุกหลัง <laughs> หาทางขึ้นกัน ไป เข้าบ้านเฮาครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำก่อนครับผม ถ้าจั่งใดถ้ามันบ่เมื่อยก็จะได้ออกมาเด้อครับ ถ้าเมื่อยก็พุ่นละ เจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม ยามมื้อเช้า หมอกก็มีลงแน่ครับผม แต่ว่าวันนี้ครึ้ม อันนี้คือสภาพนาปังนะครับ เพิ่นมาตัดหญ้านาปัง ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไปกู้เอาเบ็ดครับผม เมื่อคืนว่าจะออกมา บ่ได้ออกมาเลย เมื่อย <laughs> ย่างขึ้นย่างลงหลายก็เมื่อย ฝั่งอันนี้มันชันแฮงครับผมนะ โดดขึ้นโดดลงปานกบนะ ดูหลังแรกครับ หลังแรกเหยื่อหมด หล่อนเลย น้ำคลองขึ้นครับผม จนจะท่วมเบ็ดผมแล้ว โอ้ย กู้เบ็ดมาเต็ก 20 กว่าหลังเลยพี่น้อง บ่ทันเจอตัวปลาอยู่ ปลาแล่นวัดวัดอยู่ก็บ่กินเบ็ดวะ แต่เหยื่อหมดทุกหลังเลย <laughs> ปลาหยังมาตอดก้อนมันเนาะเนาะ อุ้ย ฟัง ปีย่างไต่คลองเอาครับ มันสั้น หลังนี้เด้อ เหยื่อหมด หลังนั้นก้มครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนำกัน ใช่ละ คือเป็นเข้ากลมๆ จังซั่น อยู่บ่ อยู่บ่เนาะเนาะ โอ้ย ตุยเย่ครับ ฮอยกัดแซวซะ โอ้ เซ็งเด้ เอาอยู่ติพี่น้อง ทิ้งซะนะ น่าจะเป็นฮอยปูกับฮอยปลาเป้ากัดนะ เนี่ย ปลามีแต่รุ่นจังซี่ครับ แล่นวืดวาดเต็มคลองอยู่ครับผม เอา เดี๋ยวผมปลดออกครับ บ่เอาดอก ข้างหน้าสายเบ็ดตึงนะครับ แต่สิอยู่บ่เท่านั้นล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปของาไม้ก๊อกๆ แก๊กๆ <coughs> น่ะ เห็นบ่ บ่อยู่ <laughs> มาเก็บฝั่งห้วยครับผม 10 หลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ย ส่องไปก็คือบ่ กุบกับกุบกับมุมมาให้ดีใจนะ มีแต่เขียด โอ้ย เอา เก็บกับ สงสัยสิได้ซ้ำนี่ละ สามสี่ตัวละพี่น้องคลิปนี้ แต่บ่ได้ก็จะลงครับผม เพราะว่ามันห่างหลายมื้อแล้ว เมื่อก่อนมาใส่กับเหยื่อแมงลิ้นหมาก็บ่ได้พอตัว เพราะว่าผมบ่ทันรู้จักแหล่งปลานำเพิ่นอยู่ครับผม เพิ่งมาอยู่ได้เดือนกว่าๆ เป็นเขยใหม่เพิ่น มาอยู่ทางสกลครับ กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ บ่หมานมาสองเที่ยวแล้วครับผม หากินต่างถิ่นนะ บ่รู้ว่าหม่องใดมันแหล่งปลาบ่แหล่งปลาพี่น้อง ค่อยๆ ศึกษาไปครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเจอกันครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องสุบ้านนานะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ่หมานเลยมื้อนี้